ครับสวัสดีครับวันนี้มาเที่ยวนะครับที่ เขื่อนไม้เต็งนะฮะตำบลน้ำพุนะครับอำเภอเมืองจังหวัด ราชบุรีก็ถือโอกาสครับมา เจ้าผู้ฟอร์ดครับมาเที่ยวที่ เขื่อนไม้เต็ง ก็มากับเพื่อนๆนะครับเดี๋ยวตามเข้าไปดูบรรยากาศข้างในกันนะครับ นี่นะก็ช่วงเวลาประมาณ 5 โมงครึ่ง มีพาผู้ฟอร์ดมาด้วย ชมบรรยากาศนะครับนี่ก็ เล่นน้ำด้วยเด็กๆ บรรยากาศดีฮะ ก็มาเที่ยวได้ครับที่ เขื่อนไม้เต็งนะฮะ ตำบลน้ำพุ จังหวัดราชบุรี ที่ผม SathitTravel นะครับเดินคุยลุยถ่ายนะครับมาเยือนที่ราชบุรีนะ บ้านผมเองนะไม่ใกล้ไม่ไกลเขื่อนไม้เต็งนะครับวันนี้พาเจ้า ปูฟอร์ดฟูเรียนะปี 1977 ครับมา เที่ยวนะฮะเดี๋ยวจะลงเล่นน้ำกันข้างล่างนะครับก็เด็กๆมาเล่นกันเยอะเลยนะครับ ตามไปเลยครับ ครับผมวันนี้มาเล่นน้ำกันครับ สวัสดีทุกคนนะก็สถิตทราเวลนะครับเดินคุยลุยถ่ายวันนี้ลงน้ำนะครับ ตามมาเลยครับ มา ไปไกลแล้วหนู เนี่ยเขื่อนไม้เต็ง ตะวันตกดินด้านโน้นครับ ตะวันตกดินด้านโน้น
ใครไปก็แล้ว พ่อหนูอยากกินไอติมอ่ะ
นู่นเลย โอ้ยหนูไปนู่นเลยเหรอ พ่อไปไกลอ่ะ
อยากว่ายน้ำห้องไปนะ
โอ้โหไปไกลขนาดนั้นเลยเหรอ โอ้เพื่อนผมไปไกลขนาดนู้นเลยเนาะ
ตีขานะอะไร
ตายแล้ว
แต่ก็ต้องจมไปในน้ำตาย
อุ้ยไม่ไปอะไม่เอา ลุงไม่ไปแล้วไปแล้ว
แม่
ไปแล้วไปไกลแล้ว ไม่กลัวอะไรแล้วลุงก็กลัว ลุงกลัว ลุงก็กลัวลุงไม่ไป เอาถอยกลับมา ไปไกลขนาดนู้นแล้ว
ป้าไปไกลจัง
กลับกลับกลับไกลเกิน
ป้า
ครับดูเวลาก็ 6:30แล้วก็สมควรแก่เวลาเนาะ ที่จะกลับบ้านแล้วนะก็ตะวันตกดินด้านโน้นครับ สำหรับทริป เขื่อนไม้เต็งนะราชบุรีนะครับเดินคุยลุยถ่ายบาย SathitTravel ต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ